สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและแฟนๆ ชาว 9CARTHAI ทุกท่านนะครับ พบกับผมเหมือนเช่นเคยครับ Monster ที่ 9CARTHAI รีวิวครับ ซึ่งวันนี้ครับผมมา พาทุกท่านมาพบกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดในประเทศไทยนะครับ กับเจ้า Toyota Hilux Revo ซึ่งรุ่นที่เรามารีวิวครั้งนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับ 2.8 ขับ 4 ในชุดแต่ง Rocco นั่นเองนะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากโฉมก่อนบ้างนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยครับ สำหรับดีไซน์ภายนอกนะครับของเจ้า Toyota Hilux Revo Rocco นะครับก็มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงใหม่นะที่ดูแข็งแกร่งดุดันขึ้นในทุกมิตินะครับ เริ่มจากด้านหน้าครับนี่ครับ กระจังหน้าครับนี่แบบใหม่ครับออกแบบให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำเป็นสีดำนะคมเข้มดูดุดันยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะเข้าชุดกับนี่ครับไฟหน้าครับนี่ไฟหน้าก็เป็น ไฟหน้าใหม่เลยนะครับ เป็นโคมใหม่นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์ bi-beam นะส่องสว่างแบบ LED นะครับ แล้วก็มีเส้นสายของ Daytime Running Light LED ซึ่งตรงนี้มีระบบ Follow Me Home ด้วยนะครับ แล้วก็มีระบบเปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ ติดตั้งมาให้ด้วยนะครับ ในส่วนของกันชนหน้าครับนี่ครับกันชนหน้าก็เป็นกันชนหน้าที่ออกแบบใหม่นะ ออกแบบให้ดูแข็งแกร่งดุดัน แล้วก็สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ มาพร้อมกับพวกการ์ดกันกระแทกใต้ท้องกันชนด้วยสำหรับรุ่น Rocco นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นไฟตัดหมอก ก็ยังคงเป็นแบบ LED เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ตรงสำหรับ ด้านหน้านะครับของ Hilux Revo นะครับยังไม่มีกล้องมองภาพด้านหน้ามาให้นะครับ จะมีก็เพียงแต่เซ็นเซอร์ นะครับ ก็จะอยู่สองข้างของมุมกันชนนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีกล้องหน้ามาให้นะ มาต่อในส่วนด้านข้างครับ สำหรับรุ่น Hilux Revo Rocco นะครับ ด้านข้างเขาก็จะมาพร้อมกับ คิ้วล้อนะครับ เป็นโป่งล้อแต่งพิเศษเฉพาะรุ่น Rocco นะครับ ก็เป็นดีไซน์ใหม่จากโฉมก่อนนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงดู ดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ตามแบบฉบับ นะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีบันไดข้าง นะครับ สีดำ ล้อแม็กครับนี่ ล้อแม็กขนาด 18 นิ้วก็เป็นดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับสำหรับรุ่น Rocco ก็จะเป็นลายสีดำดูดุๆนะครับ รัดด้วยยางครับ Dunlop นะครับ Grantech นะเป็นขอบตัวหนังสือสีขาวด้วยนะครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับ ขนาดยางที่ 265/60 R18 แล้วก็ระบบเบรกด้านหน้านะครับ เป็นแบบดิสเบรกพร้อมคีบระบายอากาศนะ ต่อกัน ด้านหลังครับ ส่วนด้านบนหลังคาครับนี่ถ้าจะสังเกตดูดีนะครับ รุ่นท็อปสุดนะครับ Rocco จะยังไม่มี rack หลังคามาให้นะครับ ก็ยังเป็น หลังคาธรรมดาอยู่ไม่มีราว rack หลังคามาให้ แล้วก็ด้านบนตรงนู้นนะครับ ก็จะเป็นเสาสัญญาณอากาศ ซึ่งยังไม่ใช่แบบคีบฉลามนะจุดนี้ ส่วนกระจกมองข้างครับ ก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัว ตามสมัยนิยม ด้านหลังครับ นี่มาพร้อมกับ Sport bar นะก็เพิ่มบุคลิกให้ตัวรถดู สปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับโป่งล้อหลังนะครับก็มาพร้อมกับคิ้วแต่งเช่นเดียวกับด้านหน้า แล้วก็ตรงนี้มีสติกเกอร์ท้ายนะครับบ่งบอกความเป็นรุ่น Rocco นะก็ดีไซน์คล้าย เพื่อนๆร่วมค่ายนะครับที่เขาเริ่มมีสติกเกอร์ด้านท้ายตรงนี้ก็ Toyota Rocco ก็มีมาให้แล้วเช่นเดียวกัน นะครับในส่วนของกันชนหลังครับ กันชนหลังก็มีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่นะครับมีขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็มีเซ็นเซอร์ กะระยะให้นะครับตรงนี้ ก็ถือว่าดีไซน์ด้านท้ายเนี่ยดูบึกบึนถ้าใครขับตามตูดมาเนี่ยจะรู้สึกว่ามันใหญ่ขึ้นดูแข็งแกร่งบึกบึนขึ้นนะครับก็ตรงนี้ครับไฟท้ายใหม่ครับนี่เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับให้มาแล้วนะครับเป็น LED ก็ดีไซน์สวยงามครับแต่ว่าไฟเลี้ยวนะครับยังคงเป็น แบบหลอดไส้อยู่เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ไฟเลี้ยวยังไม่ใช่ LED นะ มาเปิดฝากระบะท้ายโอ้ก่อนเปิดครับนี่ครับ ในส่วนของฝาครอบกระบะท้ายครับตรงนี้ทาง Toyota ก็ติดตั้ง เหมือนแบบดีไซน์มาให้ใหม่นะครับตรงนี้มีไฟ เบรกดวงที่ 3 ให้ด้วยนะครับก็เป็น LED เช่นเดียวกันแล้วก็ตรงนี้มีดีไซน์ฝาปิดมือกระบะท้ายที่ดู สไตล์แบบอเมริกาหน่อยนะครับเหมือนกระบะอเมริกันหน่อยนะครับอ่ะลองเปิดดูกระบะท้ายกัน โอ้โห จุดนี้ครับไม่พูดไม่ได้ครับฝาปิดกระบะท้ายของ Toyota Hilux Revo นะครับ Rocco เนี่ยมาพร้อมกับระบบผ่อนแรงครับ นี่จะเห็นได้ว่า เบามากนะครับเปิดปิดมือเดียวเนี่ยใช้งานสะดวกสบาย นี่ มีระบบช่วยผ่อนแรงนะครับขณะเปิดปิดด้วยนี่ก็จะมีเป็น เหมือนกับเหล็กค้ำอยู่ในช่วงตรงนี้นะครับก็จะช่วยผ่อนแรงเปิดมาก็จะไม่หล่นลงมาเลยนะครับแล้วก็เวลาปิดสมมุติเป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรี ถือของอะไรมาเก็บใส่รถปิดมือเดียวโหสบายครับ ตรงนี้เขาก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่ก็คือรายละเอียดภายนอกทั้งหมดของเจ้า Toyota Hilux Revo Rocco นะครับเดี๋ยวภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับภายในห้องโดยสารของเจ้า Toyota Hilux Revo Rocco นะครับก็ยังคงมาพร้อมกับห้องโดยสารโทนสีดำนะที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมสปอร์ตนะครับแล้วก็ดูหรูหรานะครับแต่อุปกรณ์ที่มีการเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มเข้ามานะครับก็จะได้แก่หน้าจอครับ นี่หน้าจอก็จะเพิ่มเป็นเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับการแสดงผลต่างๆเนี่ยก็จะดูหรูหราแล้วก็ล้ำสมัยยิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงตรงนี้ครับจอกลางนะครับยังคงเป็นขนาด 8 นิ้ว แต่ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยก็คือเพิ่มการเชื่อมต่อกับระบบ Apple CarPlay นะครับแล้วก็มีเพิ่มระบบ T-Connect ของ Toyota เข้ามาให้แล้วสำหรับ Toyota Hilux Revo อันนี้ทุกรุ่นเลยนะครับก็ให้มาเป็นจอนี้แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ตรงกลางครับช่องแอร์อะไรต่างๆก็ดีไซน์เหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ต่างๆพวงมาลัยยังคงเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับก็ควบคุม การทำงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงมีระบบ Cruise Control นะครับจะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับเป็นแบบ 3 ก้านนะครับส่วนตรงนี้ครับก็เป็น ปุ่มควบคุมอุณหภูมิแอร์นะตรงนี้ก็เป็นแอร์แบบยังไม่ dual zone นะยังไม่แยก 2 ฝั่งนะครับก็เป็นแค่ auto กับ AC นะครับ ช่อง USB นะครับมีให้จุดเดียวนะครับตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นจุดที่เชื่อมกับ จอ Infotainment นะไว้เสียบ Apple CarPlay ต่างๆก็คือจุดนี้นะครับส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะมี ช่องเสียบเป็น AC ไว้ให้นะครับอีก2ช่องก็ต้องมีตัวแปลง พอร์ต USB นะครับมาเสียบก็สามารถใช้ชาร์จโทรศัพท์มือถืออะไรต่างๆได้นะครับ เก๊ะครับดูตรงนี้มีก็ช่องเก็บของด้านหน้า ก็มีขนาดใหญ่พอสมควรนะเก็บของได้เยอะเอกสารต่างๆนะครับ ปึ๊บแผงประตูวัสดุต่างๆนะครับคอนโซลหน้าเนี่ยยังไม่เป็น soft touch นะครับวัสดุต่างๆก็ดูแข็งแรงดีนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ดูพรีเมียมหรือหรูหรานะคือบางค่ายเดี๋ยวนี้เขาให้มาเป็นแบบ soft touch เป็นหนังเย็บอะไรต่างๆนะครับเบาะนั่งครับเป็นเบาะหนัง ก็โอบกระชับทุกสรีระนะครับด้านคนขับครับปรับไฟฟ้านะครับขึ้นลงซ้ายขวาก็6ทิศทางนะครับส่วน ของผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยยังเป็นแบบปรับแบบ manual อยู่นะครับตรงนี้ โอ้โหตรงนี้ครับยังไม่มีกระจกมาให้นะครับ กระจกกับ ไฟหรืออะไรต่างๆนะครับม่านบังแดดผู้ขับนะครับไม่มีส่วนข้างนี้ข้างนี้มีกระจก ข้างนี้มีกระจกนะครับแต่ว่าไม่มีไฟ ในห้องโดยสารเปิดตรงนี้นะครับก็เป็นสีเหลืองไม่ใช่ LED อันนี้ ที่เก็บแว่นนะครับ กระจกมองหลังนะครับก็ยังเป็นปรับแบบปรับมืออยู่นะครับตรงนี้ ยังไม่ได้เป็นตัดแสงหรือว่าเป็นปรับแบบไฟฟ้าอะไรนะครับ สำหรับด้านในช่องเก็บของตรงนี้นะครับนี่จะมีปลั๊ก AC power ให้นะครับก็คือเป็นเต้าเสียบชาร์จเลยครับแต่ว่าเป็น2ขาใครมีสายชาร์จสมาร์ทโฟนอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้มีปลั๊กเป็นรูเสียบไว้ให้พร้อมเลยอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดที่เพิ่มเข้ามาใน Toyota Hilux Revo รุ่นใหม่นะครับ คันเกียร์ก็เป็นแบบเดิมนะครับลากลงมาก็จะมี Sequential Shift ตรงนี้นะครับให้ปรับเกียร์ S ปรับโหมดเบรกมือครับเป็นแบบแมนนวลนะยังไม่ใช่เบรกมือไฟฟ้านะครับตรงนี้ก็มีช่องเก็บของนะครับที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งอันนี้ตำแหน่งปรับเปลี่ยนโหมดขับเคลื่อน4ล้อนะครับจะอยู่ตรงนี้ก็บิดเอา นะครับ2ล้อ4ล้อแล้วก็โฟโล ต่างๆนะครับ แล้วก็ในจุด เก๊ะด้านหน้านะครับก็ยังมีช่องด้านบนตรงนี้ให้ด้วยตรงเนี้ย รู้สึกว่าเป็นช่องเก็บความเย็นด้วยเก็บน้ำเก็บอะไรต่างๆเนี่ยเป็นช่องเก็บความเย็นนะครับสำหรับด้านบนส่วนด้านล่างก็เป็น ที่เก็บเอกสารต่างๆด้านหน้าก็จะประมาณนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังว่านั่งสบายหรือว่าแคบขนาดไหน มาดูกันต่อในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังของเจ้า Toyota Hilux Revo Rocco นะครับ เข้ามานั่งแล้วก็จากความรู้สึกผมนะครับก็รู้สึกโปร่งโล่งไม่อึดอัดไม่แคบเบาะนั่งเป็นหนังนะด้านหลังแต่ว่าไม่สามารถที่จะปรับเอนหรือปรับลงได้นะครับก็คือจะนั่งท่านี้เลยนะครับ ความชันของเบาะด้านหลังครับก็ค่อนข้างที่จะชันอยู่คือนั่งเหมือนหลังตรงๆเลยนะครับไม่สามารถเอนได้นั่งไปไกลๆผมว่ามันก็น่าจะเมื่อยอยู่อันนี้ความรู้สึกนะครับยังไม่ได้ทดลองนั่งเหมือนกันแต่ว่าช่วงว่างระหว่างหัวเข่าครับกับเฮดรูมด้านบนเนี่ยเหลือเยอะตรงนี้นั่งสบายเลยนะครับ ผมสูง 168 นะครับใครที่สูงกว่าผมเนี่ยก็สามารถนั่งได้อยู่แล้วนะครับไม่ติดปัญหาแล้วก็ช่องเอกสารครับช่องเก็บของด้านหน้าก็มีให้ทั้ง2เบาะเลยนะครับเบาะผู้ขับเบาะผู้นั่งตอนหน้าแล้วก็ตรงนี้ครับมีแอร์สำหรับห้องโดยสารตอนหลังนะครับก็เลือกเปิดปิดได้นะครับตรงนี้แต่ว่าไม่มีช่องเสียบ USB มาให้นะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าจะเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับรุ่น Minor Change นะครับ มือจับประตูนะครับมีให้2ฝั่งนะครับแล้วก็มีตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ถนัดจับแบบนี้มั่นคงกว่าก็มีให้จับด้วยนะครับก็ตรงนี้ครับนี่ กระจุกกระจิกนะครับแต่เขาก็มีมาให้ก็คือหูเกี่ยว นะซื้อน้ำมีถุงมีอะไรนะครับเกี่ยวได้นะจะได้ไม่ต้องวางกันละเกะละกะ นะครับแล้วก็ พนักวางแขน พนักวางแขนตรงนี้ก็มีมาให้นะครับแล้วก็มีที่ใส่แก้วน้ำอีก2ช่องนะครับแล้วก็บริเวณแผงประตูนะครับก็มีที่ใส่แก้วน้ำให้ด้วยนะครับเป็นหลุม แล้วก็ด้านบนข้างหลังตรงนี้ครับ ก็ยังมีหูเกี่ยวคล้ายๆอันนี้ครับมาให้อีก2จุดเกี่ยวหรือแขวนอะไรต่างๆนะครับแขวนเสื้อแขวนอะไรก็ มีมาให้ใช้งานเช่นเดียวกัน ครับส่วนนั่งไกลๆจะรู้สึกอึดอัดหรืออะไรยังไงเดี๋ยวต้องรอ ตอนไปรีวิวจริงๆอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราไปต่อกันในส่วนของช่วงล่างระบบความปลอดภัยแล้วก็เครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับระบบช่วงล่างของ Toyota Hilux Revo ใหม่นะครับก็มีการปรับจูนใหม่นะครับเปลี่ยนระบบช่วงล่างนะครับโดย Toyota เขาใช้ชื่อว่า Superflex Suspension นะครับเริ่มจากการปรับจูนโช้คอัพใหม่นะครับเพิ่มความนุ่มนวลนะครับตามแบบฉบับรถ SUV นะครับแต่ยังคงรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ส่วนในรุ่นยกสูงครับทั้งหมดเนี่ยจะถูกเปลี่ยนแหนบจาก 5 แผ่นนะครับเป็น 3 แผ่น แล้วก็วัสดุแหนบนะครับเป็น High Tensile Steel ส่วนระบบช่วงล่างด้านหน้านะครับก็ยังคงเป็นอิสระแบบปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ด้านหลังก็เป็นแบบแหนบซ้อนกันนะครับ ระบบเบรกหน้าครับเป็นดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อนและเบรกหลังเป็นดัมเบรก ส่วนระบบบังคับเลี้ยวนะครับเพิ่มมาใหม่ครับเป็น VFC นะครับปรับน้ำหนักพวงมาลัยให้เหมาะสมในทุกช่วงความเร็วครับ สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ของ Toyota Hilux Revo นะครับรุ่นใหม่นะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ Rocco นะครับรุ่นใหม่ตัวท็อปเนี่ยก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 2.8 ลิตร ซึ่งเป็นเครื่องยนต์รหัสเดิมก็จริงนะครับแต่ว่ามีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับมีการปรับจูนชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในใหม่ทำให้มีสมรรถนะที่เพิ่มขึ้นนะครับ โดยเจ้าเครื่องยนต์ 2.8 ลิตร ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับเทคโนโลยีVN Turbo เหมือนเดิมนะครับ Intercooler แต่ให้สมรรถนะที่เพิ่มขึ้นเป็น 204 แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ย 500 นิวตันเมตรเลยทีเดียว ซึ่งสมรรถนะตรงนี้เนี่ยก็ถ้าเทียบกับรถกระบะในตลาดตอนนี้นะครับก็เป็นอันดับ 2 นะรองจาก Ford Ranger ที่เขามีสมรรถนะ 213 แรงม้า ส่งกำลังผ่านเกียร์ 6 สปีดนะครับ พร้อม Sequential Shift นะครับ ให้เลือกปรับได้นะครับ บวกลบต่างๆ แล้วก็มีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อน มีให้เลือกทั้งรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แรงม้าตรงนี้นะครับก็เพิ่มจากเดิมขึ้นมานะครับ 27 แรงม้า ส่วนแรงบิดเนี่ยเพิ่มขึ้นมา 50 นิวตันเมตรนะครับ แล้วก็มีการปรับลดรอบเดินเบานะครับ จาก 850 รอบเนี่ยเป็น 680 รอบนะครับ เพื่อการลุยออฟโรดที่ลื่นไหลมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีการปรับจูนในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ให้มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงที่ดีขึ้นทั้งในรุ่น 2.4 ลิตร และก็ 2.8 ลิตรด้วยครับ ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max นะครับที่มาพร้อมเครื่องยนต์ DDI Blue Power 3.0 ลิตรเนี่ยเขาให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับ แรงบิด 450 นิวตันเมตร ซึ่งจะเห็นได้ว่า Toyota Hilux Revo ใหม่นะครับ มีขนาดเครื่องยนต์ที่เล็กกว่า แต่กลับมีสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ อีกหนึ่งส่วนนะครับที่เพิ่มเข้ามาใน Toyota Hilux Revo ใหม่นะครับ ก็คือในเรื่องของระบบความปลอดภัยขั้นสูงครับ Toyota Safety Sense ซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ Toyota ติดตั้งเข้ามาในรถกระบะนะครับ โดยมีด้วยกันหลักๆนะครับ 3 ส่วนนะครับ 3 เทคโนโลยีได้แก่นะครับ เทคโนโลยีเตือนกันชนด้านหน้าครับ ข้อ 2 ครับ เทคโนโลยีเตือนตัวรถออกนอกเลนครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัตินะครับที่เพิ่มเข้ามา ส่วนระบบความปลอดภัยมาตรฐานนะครับ ก็ยังคงมีไว้เช่นเดิมนะครับ ได้แก่ ทั้งนี้นะครับ Toyota Hilux Revo Rocco นะครับ ก็มีให้เลือกใช้งานด้วยกันทั้งหมด 4 รุ่นย่อยนะครับ โดยรุ่นล่างสุดนะครับ มีราคาจำหน่ายที่ 949,000 บาทนะครับ ส่วนรุ่นท็อปสุดที่เรารีวิวกันเนี่ย 2.8 ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ มีราคาจำหน่ายที่ 1,239,000 บาทนะครับ ส่วนสมรรถนะนะครับ การขับขี่รายละเอียดทั้งหมดเนี่ย คงต้องรอติดตามจากการรีวิวนะครับ ไปทดสอบขับขี่จริง ๆ ซึ่งอีกไม่นานเกินรอครับ เดี๋ยวผมจะนำคลิปวิดีโอรีวิวมาฝากท่านผู้ชมให้ได้ชมกันอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้นะครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราได้ที่นะครับ Facebook Fanpage ครับ 9carthai.fc นะครับ แล้วก็ทาง YouTube Channel ของเราครับ 9CARTHAI นะครับ ซึ่งครั้งหน้าครับผมจะนำรถยนต์รุ่นใดนะครับ มารีวิวให้ท่านได้รับชมเนี่ยก็โปรดติดตามกันให้ดีนะครับ ส่วนถ้าท่านอยากจะนำเสนอให้เรารีวิวรถรุ่นไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ครับผมและทีมงาน9CARTHAIทุกท่านนะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ